เขาก็อยากรู้ว่าทำได้จริงหรออายุ60แล้วนะ
ตัวเองก็60อะค่ะ อยากสวยอยู่ ก็เลยมาทำที่นี่
หน้ายังสาวอยู่เลยอายุเท่าไหร่คะ
60ค่ะ
60ถือว่าเยอะไหมคะ
ไม่นะ
ไม่นับ
ปัญหามีอย่างเดียวคือหน้าท้องมันป่องออกมาค่ะ เอาลดเองมา 20 ปีแล้วค่ะ ไม่ลงค่ะ
แล้วพอคุณแม่ผ่านกระบวนการดูดไขมันไปแล้วเมื่อสักครู่ เจ็บไหมคะหรือว่ารู้สึกยังไงบ้าง
ไม่เจ็บค่ะ เจ็บตอน ฉีดยาชาเล็กน้อย มันสะสมมานานนะคะ เสียดายก็เสียดายแต่เอาออกดีกว่าค่ะ ตัวเองผ่าตัดมาหลายครั้งนะคะ แล้วก็เคยดมยา แล้วก็เกิดความรู้สึกกลัวว่าถ้าครั้งไหนที่เราเกิดไม่ตื่นมา มันไม่ดีสำหรับคนอื่นแล้วก็ตัวเอง ก็เลยที่นี้โฆษณาว่าไม่ดมยาค่ะ ก็เลย ทดลองมาที่นี่ ก็อยากจะบอกว่า ทุกคนก็อยากจะสวยนะคะ ฉันก็อยากจะสวย อยากสวยก็มาค่ะ น้ำมาที่นี่แหละค่ะ